มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้ ซ่อมให้ เปิดมาด้วยเพลงนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะรู้เนอะว่าเป็นกระบวนการอะไรนะคะ ก็หนีไม่พ้นงานของพี่ช่างซ่อมบำรุงประจำองค์กรของเราค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะดิจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเขียน process approach นะคะ ในกระบวนการการบำรุงรักษาเชิงป้องกันสำหรับเครื่องจักรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราสามารถเขียนเป็น process approach ได้อย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ค่ะ ฟริง วันนี้นะคะก็ใกล้ถึงตอนสุดท้ายแล้วสิโอ ในส่วนของแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการนะคะ วันนี้มาถึง process ที่มันเป็น support process นะคะ หรือว่ากระบวนการสนับสนุนค่ะ ซึ่งเป็นของซ่อมบำรุง maintenance นะคะ หรือบางองค์กรอาจจะอยู่ในหน่วยงานที่มีชื่อว่า engineer ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่การวางโครงสร้างขององค์กรของเรานะคะ วันนี้นะคะดิขออนุญาตพูดถึงกระบวนการที่มีชื่อว่าการบำรุงรักษาเชิงป้องกันค่ะ หรือว่า preventive maintenance นะคะ ในส่วนของเครื่องจักรค่ะ กระบวนการการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน จะว่าไม่สำคัญเลยก็ไม่ได้นะคะ กระบวนการนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำให้เครื่องจักรของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ ลดเวลาการเสียหรือว่าการชำรุด แล้วก็เครื่องจักรต้องหยุดรอเฉยๆเพื่อรอให้ช่างซ่อมนะคะ เราต้องมีการบำรุงรักษาเป็นระยะระยะค่ะ ซึ่งการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเนี่ย เราสามารถเล่าเป็นกระบวนการตามข้อกำหนด 4.4 หรือ process approach ได้อย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเราตามดิฟมากันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเช็คก่อนว่าไอ้กระบวนการเนี้ยมันมีจริงๆไหมในองค์กรของเรานะคะ โดยการเปิดตัวของ business flow chart นะคะ ว่า business flow chart business plan เนี่ย เรามีพูดถึงกระบวนการนี้ไหม แล้วก็หาค่ะ ซึ่งดิบรับประกันว่าคงไม่มีองค์กรไหนเนอะที่ไม่ให้ความสำคัญระหว่างกับเครื่องจักรเลย โดยที่ไม่ทำการบำรุงรักษาเครื่องจักรเลยเนี่ยดิบว่ามันคงไม่มีหรอก แต่เพียงแต่ว่ากระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการโดยที่ใช้คนในองค์กรหรือเป็นกระบวนการ outsource เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่รับประกันว่าจะต้องมีค่ะเห็นไหมมีจริงๆด้วยนะคะ เราก็เจอกระบวนการการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเรียบร้อยแล้วลำดับต่อมาค่ะ เราจะมาเขียนไอ้กระบวนการการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเนี่ยให้เป็นรูปแบบของ process approach ตามข้อกำหนด 4.4 ซึ่งแนวทางที่ดิบกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นแนวทางเพียงแค่แบบเป็น guideline นะ ไม่สามารถที่จะ copy และเอาของดิบไปใช้ซื่อๆดื้อๆแก๊กแดกได้เลยนะคะ แล้วก็แบบว่า เอ้ยทำไมมันยังติดคาอยู่ เอาของดิบไปใช้ ก็ใช่นะสิ มันแล้วแต่องค์กร แต่ละองค์กรจะมี pattern หรือมี culture หรือมีธรรมเนียมปฏิบัติมีรูปแบบของเอกสารที่แตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นเอาไปประยุกต์ใช้ก่อนนะคะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการเล่ากระบวนการนะคะ ผ่านรูปแบบของ Process Approach เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะเล่ากระบวนการผ่านรูปแบบของ Process Approach ได้ เราต้องรู้จัก tool หรือว่าเครื่องมือที่เราจะใช้เล่าในกระบวนการนี้ค่ะ เพื่อนๆก็คงเดาออกแล้วว่าเดี๋ยวดิบจะพูดเรื่องของแผนภูมิเต่านะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักแผนภูมิเต่ากันเลยค่ะ วิธีการเขียนแผนภูมิเต่าง่ายนิดเดียวค่ะ ตรงกลางตัวเต่านะคะ เราเขียนเป็นกลมๆลีๆนะคะ แล้วก็เขียนชื่อ process เข้าไปนะคะ เป็นชื่อ process นะคะ ไม่ใช่ชื่อแผนกนะคะ เขียนแล้วต้องอ่านให้รู้ว่า เอ้ย เนี่ย เรากำลังคุยเรื่องอะไรอยู่ เรากำลังจะอธิบายกระบวนการอะไรอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ input ค่ะ ปัจจัยนำเข้าของกระบวนการนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ output ค่ะ การได้มาซึ่งสิ่งที่คาดหวังจากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เสร็จแล้วต่อขาให้มันค่ะ ขาที่ 1 เราคุยถึงเรื่องของ Machine กับ Equipment เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการ ขาที่ 2 ค่ะ เราคุยเรื่อง Man ค่ะ บุคลากรหรือว่าตำแหน่งหรือว่าแผนกที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใครนะคะ อย่าลืมใส่ competency ให้ดิบด้วยนะคะ ขาต่อมาค่ะ เราคุยถึงเรื่องของ document หรือว่า procedure ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ และขาสุดท้ายค่ะ KPI นะคะ หรือว่าดัชนีชี้วัดของกระบวนการนี้เนี่ย เราวัดผลความสำเร็จเนี่ยจากอะไรบ้างนะคะ แค่นี้เองเราก็จะต่อจิ๊กซอว์กลายเป็นรูปของเต่าเฮ้เป็นเต่าไหมเอ๊นะคะ ก็กลายเป็นแผนภูมิเต่าค่ะ แบบนี้ ง่ายมากนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หากแม้ว่าเพื่อนๆไม่มีตัวแผนภูมิเต่าในองค์กรไม่ต้องตกกระจายว่าเฮ้ยฉันได้รับการรับรอง ISO มาได้ไง ฉันไม่มีแผนภูมิเต่าเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการอธิบายจากตัว process flow chart ก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปเอา procedure แล้วเปิดหน้า process flow chart มานะคะ แล้วพยายามหาว่าอะไรคือ input output นะคะ ฉันไปใส่ในช่องไหน ฉันอธิบายตรงไหน อะไรคือ man ค่ะ บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใครนะคะ เอกสารลิงก์ไปยังไรนะคะ machine พูดถึงตรงไหน หาให้เจอค่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถอธิบายได้เหมือนกัน แต่บางครั้งอาจจะต้องเอาเอกสารจากส่วนอื่นมาอธิบายเสริมเพิ่มนะคะ เช่นในที่นี้ก็อาจจะต้องเอาตัวของ KPI จากที่อื่นเนี่ยมาประกอบกับตรงนี้ด้วย เท่านี้เองเราก็จะสามารถอธิบายได้ครบตามหลักของข้อ 4.4 นะคะ หรือเรื่องของ process approach นะคะ ง่ายมาก อ่ะ สันนิษฐานว่าเพื่อนทุกคนมีความรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเพื่อนๆไปสู่การอธิบายนะคะ กระบวนการ preventive maintenance หรือว่าการบำรุงรักษาเชิงป้องกันในรูปแบบของแผนภูมิเต่ากันค่ะ มาเขียนกันเลย ตรงกลางตัวเต่านะคะ เราจะเขียนชื่อกระบวนการลงไปค่ะ ในที่นี้เราก็เขียนว่าเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกันของเครื่องจักรเนาะ เสร็จแล้วเราเขียน input ค่ะ การบำรุงรักษาเชิงป้องกันของเครื่องจักรเนี่ย เราใส่อะไรเป็น input นะคะดิบว่าช่วยคิดกัน ดิบว่าหนีไม่พ้นตัวของทะเบียนเครื่องจักรเนาะ ดิบว่าหนีไม่พ้นของทะเบียนอะไหล่ตัว spare part list ต่างๆนะคะ แผนการบำรุงรักษานะคะ แบบฟอร์มที่ใช้บันทึกผลการบำรุงรักษานะคะ อาจจะเป็นตัว daily checklist นะคะ ตัวประวัติของเครื่องจักรอันนี้คือ input อะไหล่ด้วยนะคะ อันนี้คือ input นะคะ output ค่ะ สิ่งที่คาดหวังหรือสิ่งที่ต้องการที่อยากได้จากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ ก็หวังว่าอยากจะได้เครื่องจักรที่มันใช้งานได้นะคะ อยากจะได้ตัวเอกสารบันทึกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกตัว preventive maintenance นะคะ บันทึกตัวประวัติเครื่องจักรอัปเดต spare part list อะไรประมาณนี้อยากได้บันทึกออกมานะคะลำดับต่อมาเมื่อเราทำหัวกลางแล้วก็ท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่ตัวของ Machine กับ Equipment กันเลยนะคะ Machine and Equipment นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่เราจะใช้ในการทำงานตรงนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ เครื่องมือช่างนะคะ หากแม้ว่าซ่อมบำรุงของเรามีโฟล์คลิฟต์เครนที่ใช้ประกอบในการทำงานตัวนี้ใส่มาให้ดิฟให้ครบเลยนะ แต่ถ้าเราไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องไปหาซื้ออ๋อ ฉันไม่มีการใช้โฟล์คลิฟต์เครนฉันต้องไปหาซื้อโฟล์คลิฟต์เครนมาใช้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เอาตามความเป็นจริงตามหน้างานของเรานะคะ เสร็จแล้วไปต่อค่ะที่ 2 ค่ะ เรื่องของ man นะคะ หรือว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใครนะคะ ในที่นี้ก็ใส่เป็นฝ่ายซ่อมบำรุงนะคะ แล้วก็ต้องมีฝ่ายผลิตด้วยเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเครื่องจักรมันอยู่ที่ฝ่ายผลิตไง และเราอ่ะจำเป็นจะต้องแบบไปดีลกับฝ่ายผลิตเพื่อที่จะขอเข้าไปทำการ preventive maintenance หรือบำรุงรักษาเครื่องจักรเนาะ เสร็จแล้วดิบบอกว่าใส่ให้ดิบนิดนึงว่าอะไรคือ competency หรือความรู้ความสามารถที่พนักงานที่จะทำกระบวนการนี้ได้จำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็ดิบก็ใส่ว่าเป็นการบำรุงรักษาเครื่องจักรนะคะ เสร็จแล้วเหลืออีก 2 ขาค่ะ สู้ๆนะคะ ขาแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ document ค่ะ หรือว่าเอกสารที่เกี่ยวข้อง ในที่นี้เนี่ยดิบอยากให้มองถึงว่าหากแม้ว่าดิบไม่เข้าใจกระบวนการนี้เลยทำกระบวนการนี้ไม่ได้เลย เป็นน้องมาใหม่เพิ่งมาอยู่แผนกซ่อมบำรุง ดิบจะต้องไปอ่าน procedure หรืออ่านแบบ work instruction ตัวไหนนะคะในที่นี้ดิบก็บอกว่าเราอาจจะมี procedure เรื่องของการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน ก็ใส่ไป และเราก็ไปดู procedure ตัวนั้นนะคะ และลำดับต่อมาค่ะ ขาสุดท้ายนะคะ ดิบขออนุญาตพูดถึงเรื่องของดัชนีชี้วัดกระบวนการการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเนี่ย เราต้องใช้ดัชนีชี้วัดอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้เนี่ยดิบอกว่าเราใช้ตัวของเครื่องจักรจำนวนเครื่องจักรเสียก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น MTTF นะคะ MTBF นะคะ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของชั่วโมงตัวที่เราเรียกว่า Machine Breakdown จำนวนชั่วโมงนะคะ ก็ได้ หรือว่าการบำรุงรักษาเครื่องจักรให้ได้ 100% ตามแผนงานที่ได้วางไว้ ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า culture ขององค์กรเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ หรือว่าเราคิดว่าตัวนี้มันเหมาะสมกับลักษณะเหมาะสมกับ การทำงานนะคะ แล้วก็สามารถสะท้อนถึงเป้าหมายสะท้อนถึง ผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้สำหรับกระบวนการนี้ได้ดีที่สุดนะคะ เลือกมานะ ไม่ต้องแบบบ้าจี้เอาทุกตัวนะ ไม่เอานะคะ แค่นี้เองเราก็จะตอบโจทย์ข้อ 4.4 ค่ะ หรือว่าตัวของ process approach นะคะ ในกระบวนการของงานซ่อมบำรุงได้ so easy ง่ายมาก ฟังมา 30 ตอนแล้วเนี่ยดิคาดว่าเราน่าจะทำได้แบบหลับตา ก็เห็นแต่หน้าเต่า ลืมตา ก็เห็นแต่หน้าเต่า ได้แล้วนะคะ เพราะว่าโอ้ฟังหลายรอบแล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อดิฟนะ ดิฟก็พยายามอยากให้เคลียร์ทุก process จริงๆ เป็นประโยชน์กับทุกๆคนจริงๆนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับการเขียนแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการใน EP ที่ 34 นะคะ ในเรื่องของการบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะคะสำหรับพี่ๆช่าง maintenance ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตบมือ หากแม้ว่าตอนนี้นะคะมีความผิดพลาดประการใดดิฟต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมได้จากคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ซึ่งจะเป็นตอนอะไรเนี่ยไม่บอก นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ